กล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่มาเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาเล่น Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Grow a Garden อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งภายในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการเล่นไปได้สักแป๊บหนึ่งนะเนื่องจากว่าพวกผลไม้เนี่ยโตยากมากๆเลยนะครับผมเนื่องจากเราว่าเราเนี่ยทำการเล่นเป็นสายฟรีนั่นเองนะจ๊ะเฮ้ยโอ้โห Easter egg มาพอดีเลยนะครับผมในคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำการอธิบายผิดไปเนาะเนื่องจากว่าพวกอีสเตอร์เนี่ยเราจะต้องใช้ทองนะครับเอาไปใส่ในนู้นเนาะเพื่อเพิ่มนะครับผมโอเคแต่ก่อนที่จะไปนะผมไปดูส่วนผมนิดนึงนะดูกระบองเพชรผมดิ <laughs> เหี้ย นี่มันกระบองเพชรอะไรครับเนี่ยนะฮะแม่งโคตรจะใหญ่นะครับผมแล้วก็ผมนะฮะพัฒนาพอสมควรเลยนะครับตอนแรกนะครับตรงนี้นะตรงนี้เลยนะฮะแต่คิดแล้วจะเป็นในส่วนของเอ่อต้นอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วสักอย่างหนึ่งที่เป็นพุ่มๆเนาะสตรอเบอรี่หรือเปล่านะครับผมแล้วก็ tomato ก็ยังอยู่นะครับเหลือแค่แบบแค่นี้นะจ๊ะแล้วก็มีในส่วนของตัวเอ่อข้าวโพดนะครับโอ้นี่นี่นี่ใหญ่นะฮะเก็บนิดนึงนะฮะเก้าโลนะครับผมอ๋อใหญ่ทีเดียวใหญ่ทีเดียวนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นเอ่อดอกไม้ในอีเวนต์ Easter egg นะครับผมซึ่งขายได้ดีมากๆนะฮะเก็บมานะครับ โอเค มาครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็ทำการนะครับได้ไปซื้อต้นแอปเปิลมาเพิ่มอีกสามต้นนะครับผมจากเออคลิปที่แล้วนะแล้วก็ทุกคนครับสังเกตเงินผมครับ ตอนนี้ผมมีเงินทั้งหมดหกล้านครับผมอ่านี่คือเล่นแบบว่าหยุดเล่นอะไรเล่นบ้างนะแต่ก็เข้ามาบ่อยพอสมควรนะครับผมอ่า เดี๋ยวภายในคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูตัวในส่วนของตัว Easter egg กันนิดนึงเนาะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูนิดนึงเนาะเดี๋ยวเรามาเก็บเอ่อผลไม้ของเราดูนะครับว่าหากเราไปขายเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดกี่บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู Easter egg นิดนึงว่าเราได้ผลไม้อะไรมาบ้างนะครับตัวนี้ผมก็ทำการปลดล็อกไว้แล้ว ได้แครอทมานะครับจริงๆตรงนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ซื้อไปเลยนะเพราะว่าถึงขายยังไงก็คุ้มนะฮะ โอเคแล้วก็ซื้อไปเลยนะฮะเก้าต้นก็จัดไปนะครับ อืมอันนี้ห้าแสนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เนี่ยเอ่อมันทำอะไรได้นะครับอาจจะแบบเป็นของอีเวนต์นี้หรือเปล่าที่แบบว่าเอ่อเอามาใส่นะครับแล้วก็เอ่อจะได้ผลผลิตที่ดีขึ้นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อในส่วนของตัวสปริงเกอร์นิดนึงเนาะเนื่องจากว่าตัวสปริงเกอร์นะครับเราจะสามารถเพิ่มในส่วนของตัวเอ่อที่จะทำให้ต้นไม้โตขึ้นหรือเอ่อทำให้ผลไม้เนี่ยออกมาลูกใหญ่นะครับหรือเอ่ออย่างอื่นอีกเยอะนะอันนี้ก็ไม่มีนะช่างมันแล้วกันเดี๋ยวเราไปที่ seed นะครับผม ตอนนี้รีมาอยู่นะ ที่ seed นะฮะ ไม่มีเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บผลไม้นิดนึงนะฮะแต่ไอตัวต้นที่ใหญ่เนี่ยผมไม่รู้ผมจะเก็บยังไงนะครับผมผมว่าอาจจะต้องทำการ เหลือมันทิ้งไหมนะ แต่ผมว่ามันใหญ่เกินนะผมเก็บไอตัวข้างบนไม่ได้นะมันเนี่ยมันออกอยู่ตรงเนี้ย ผมเก็บไม่ได้เว้ยดังนั้นนะครับผมผมอาจจะต้องทำการรื้อถอนมันทิ้งนะใครที่ให้ได้สูงมากกว่านี้นะครับผมก็คอมเมนต์บอกกันมานิดนึงเนาะซึ่งของผมเนี่ยแม่งโคตรจะใหญ่เลยสำหรับตัวกระบองเพชรนะครับผมผมไปเซิร์ฟในไหนนี่ของผมนี่แบบว่าใหญ่โตมากๆเลยนะทุกคนแบบวิ่งเข้ามาดู ทำไมนายใหญ่จังนะโอเคเดี๋ยวทำการรื้อถอนเลยนะครับบ๊ายบายเจ้ากระบองเพชรต้นโต confirm ไหมครับไป อือ ไม่นะ <laughs> แต่พอเราทำการรื้อถอนก็มีพื้นที่ให้เราใช้สอยมากยิ่งขึ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวทำการเอ่อเก็บในส่วนของผลไม้นิดนึงเนาะไปนะเนื่องจากว่าผมเก็บมือเดียวไม่ไหวนะ มันจะคลิกรัวๆเลยนะครับตัว E นั้นผมทำการเปิด macro เก็บเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มีเสียงคีย์บอร์ดมากเกินไปนะครับผมอ่านี่นะ เก็บแบบรัวๆรัวๆนะครับผม นี่แบบรวดเร็วนะฮะ แค่เออเดินผ่านก็พอแล้วนะครับผมก็ทำการเก็บนะฮะได้แบบรวดเร็วเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแก้วมังกรนะครับ นี่กระบองเพชรนะ แล้วก็มีต้นพีชด้วยนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้มีต้นไม้อะไรเยอะแยะเนาะ คลิปที่แล้วนี่แบบว่า <laughs> มีต้นเล็กจิ๋วนะครับผม อ่า นี่ผมก็ทำการเก็บมานะครับ อันนี้เดี๋ยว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  ขึ้นไปเก็บนะฮะ มาเอา quest ความพีชนะครับผม เดี๋ยวไปดู quest นิดนึงนะว่า quest ได้ถึงไหนแล้วนะครับ อึ๊บ เก็บสิ อึ๊บ อ่า โอเคได้ละ เดี๋ยวต้องขึ้นไปเก็บในส่วนของตัวไอ้นี่นะครับ ซึ่งผมแบบว่ามันต้นมันใหญ่มากๆอ่ะ มันเก็บค่อนข้างยากนิดนึง อึ๊บ โอเค หมดหรือยัง เอ้ย ตก โอ้ย ให้ตายเถอะ อ่า เหลือต้นนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเก็บ ขึ้นไปเก็บ ขึ้นสิ โอเค อึ๊บ อิช อึ๊บ ปึ๊บ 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 เฮ้ย หน่อยแน่ ไม่ขึ้นงั้นหรือ ขึ้นทางนี้ก็ได้นะ โอเค นะครับ เก็บมา ปึ๊บ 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 เฮ้ย ตอนนี้ก็ shop รีอีกแล้ว ผมนี่ผมใช้เวลาเก็บเกือบห้านาทีเลยเนี่ย เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อีกลูกเดียว อีกลูกเดียว โอเค แล้วก็เก็บ เอ่อ มะม่วงนะครับ มะม่วงน่าจะเก็บไปแล้ว เอ่อ อะไรอีกอะ นี่นะอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยผมก็ เออ รอตัว coconut นะครับ หรือต้นมะพร้าวเนี่ยโต ซึ่งแบบโคตรนานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราได้ coconut นะครับ ที่แบบว่าใหญ่มาเท่าไหร่นะ วันนั้นผมนี่เล่น เอ่อ เอ เอฟ เค เล่นนะครับ แล้วก็รอมันโตเนี่ย ผมได้ coconut ที่ใหญ่ระดับ ร้อยกิโลกรัมเลยนะ ผมไม่ได้แคปหน้าจอเอาไว้เนี่ยแหละปัญหาเลยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อืม รู้สึกว่ามีแต่ลูกธรรมดาเนาะ ไม่ได้มีลูกอะไรใหญ่มากมายนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูขาย ลองขายดูนะครับว่าเราจะได้ทักกี่บาทนะครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมด สี่ล้านนะครับ มาขายดูครับ ได้หนึ่งล้านสามนะ การฟาร์มครั้งเดียวนะครับผม ซึ่งผมเห็นเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เนาะ ก็แบบมีแบบว่า เออเรียกว่ามีในส่วนของต้นไม้ที่แบบหายากมากๆกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของต้นองุ่นเนาะ หรือจะเป็นต้นที่อยู่ในอีเวนต์ Easter Egg นะครับ ซึ่งก็ Easter Egg เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องแบบว่าขยันเล่นนิดนึงนะครับ ก็คือจะมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ แบบหนึ่งทุ่มก็มาเช็คที สองทุ่มก็มาเช็คทีอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นเนาะ เวลากลางวันหรือเช้าก็ต้องไปทำงานนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเกียร์นิดนึง ตัวเกียร์ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ quest นะฮะ quest ตอนนี้เราทำเสร็จไปสอง quest ถูกไหม แล้วก็เหลือเก็บเอ่อสตรอเบอรี่นะครับ ให้ได้ ห้าสิบ อัน สตรอเบอรี่เดี๋ยวนะ เอ่อ quest เราจะได้ item อะไรวะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ Quest นะ เราจะได้เป็นเอ่อหนึ่ง seed pack นะครับ โอเค เอ่อสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่อันนี้หรือเปล่า โอเค อันนี้แหละนะครับ ซึ่งสตรอเบอรี่เรามีน้อยมากๆนะครับ เก็บได้ครั้งละแค่ครั้งละสี่เนาะ เดี๋ยวเพื่อความรวดเร็วเนาะ ผมขออนุญาตไปซื้อ seed นะครับ เพื่อทำการทำ quest หนึ่งมา seed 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 เอ่อในส่วนของตัวสตรอเบอรี่มา สาม อันก็ สาม อันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวปลูกไว้ตรงใกล้ๆกันเลยนะฮะ จะได้เก็บกันแบบรวดเร็วรวดเร็วนะครับผม แล้วก็ตอนนั้นเราไปซื้ออะไรมาบ้างนะ เราไปซื้อ Red Tulip นะครับ แล้วก็ Candy เอ่อแล้วก็ช็อกโกแลตนะครับ ส่วนพวกนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าต้นไม้นะครับที่แบบว่าเอาไปขายได้นะ ซึ่งราคาเนี่ยดีมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรจะดีนะครับทำไมมันโตไวจังเลย Red Tulip ทำไมโตไวๆนะฮะ ซึ่งก็ดีแล้วนะครับ แล้วก็ Candy นะตัวนี้ค่อนข้างโตช้านะครับผม ปลูกเอาไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีเอ่อช็อกโกแลต seed นะครับ มาต้นช็อกโกแลตนี่ก็โอเคอยู่นะ เอ่อโอเค เริ่มโตกันแล้วนะครับ อุ้ย กระบองเบ้อเร่อเลยเว้ย ใช้ได้ใช้ได้เว้ย เอ้ย ต้นสีทองโตแค่นี้เองเหรอทำไมโตแค่นี้ล่ะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมรอตรงนี้ดูนะว่าถ้าโตแล้วจะขายได้เท่าไหร่นะ ผมอนุญาตไปเคลียร์ตัวนิดนึงนะครับ ขายเอ่อออวิทูรี่เลยนะครับ ไป ได้ เก้าพัน ก็ก็ยังดีนะ ตอนนั้นเราลงทุนไปอยู่ประมาณเกือบ เอ่อ เกือบเกือบล้านหนึ่งล้านสองปะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการที่เราลงทุนไปล้านสองเนี่ย เราจะได้กลับมาเท่าไหร่นะครับผม ตอนแรกเรามีหกล้านนะฮะ แสดงว่าเราต้องต้องได้มากกว่าล้านสองเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ทั้งหมดกำไรทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ อ่าไปดู seed นึงนะครับว่า seed เนี่ยมันเกียร์มันจะรีตอนไหนเนาะ รีอีก สี่สิบห้า วินาทีนะครับ ระหว่างนี้ก็รอต้นไม้โตนะฮะ เอ่ออันนี้มะม่วง มะม่วงนี่แบบ <laughs> ลูกใหญ่มากอะ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปถามราคาหน่อย สิบแปดจุดสาม กิโลกรัมนะ คือผมนี่ไม่เคยถามราคามะม่วงเลยนะครับ มาเท่าไหร่วะ เก้าพัน โอ้มะม่วงนี่โอเคอยู่นะ จัดว่าโอเคนะครับ ไป เก้าพัน ฮะ let's go เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับว่าผลไม้โตเราเท่าไหร่เนาะ มากันต่อนะครับสำหรับฟาร์มของผมนะ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการรอไปได้สักพักหนึ่งนะครับสำหรับตัวผลไม้ในส่วนของตัวเอ่อในส่วนของตัวพืชพันธุ์ของเรานะครับที่ได้จาก Easter Egg เนาะหรือ Event Easter Egg นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีตัวไผ่เนาะที่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ต้นมาเช่นกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าเออในนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวสต็อกเพิ่มมาหรือเปล่า ไม่มีเลยพอนะครับผมจะดูแค่นี้พอนะผมขออนุญาตขายตัวที่เป็นแบบว่าไม่เกี่ยวข้องไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาดูราคากันเต็มๆนะว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บที่เอ่อตัว Red Tulip นะครับ Poppy นะฮะมาหรือลูกอมนั่นเองนะจ๊ะมาครับผม แล้วก็ดอกไม้นะครับผมเก็บมานะฮะแล้วก็อันนี้นะครับเก็บมาเลยนะฮะแล้วก็ไผ่เนาะทั้งหมดยี่สิบสองอันนะครับ let's go เก็บมาครับกด auto เก็บได้เลยนะจ๊ะปั๊บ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 นะครับผมโอเค อ่าประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเราได้กิโลใหญ่ประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับเลสนะฮะก็ไม่เท่าไหร่นะผมว่า <laughs> ทำไมผมไม่ดวงดีเหมือนคนอื่นเขาเลยอ่ะแบบคนอื่นเขาแบบว่าได้กันแบบว่าบึ้มๆอ่ะผมไม่เห็นได้เหมือนเขาเลยนะซึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาดีกว่านะครับว่าหากเราขายทั้งหมดนะครับเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะไปขายหมดตัวเลยนะครับเป็นล้านไหมสองล้านหก เฮ้ย จากล้านสองนะมาเป็นสองล้านหกนะครับ ก็ เกินเท่าตัวนะครับถือว่าคุ้มมากๆอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โห <laughs> เดี๋ยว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  ออกเดี๋ยวเดี๋ยว ออกมาไม่เกรงใจเลยเดี๋ยวเดี๋ยว น่าเก็บน่าเก็บอยู่เดี๋ยวลองดูราคาดูนะว่าไอ้แก้วมังกรสีทองได้เท่าไหร่นะ เก็บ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 มานะครับนี่ผมเปิดออโต้เก็บอยู่นะครับ มาครับผมเก็บเก็บมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมขึ้นไม่ได้วะ มาอึ๊บอึ๊บเก็บมาครับผม เก็บมาให้หมดนะฮะมันยังโตได้อีกใช่ไหมเนี่ยเพราะว่ามันโดนน้ำใช่ปะ มันเลยน่าจะแบบออกผลนะน่าจะใหญ่อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บพืชพันธุ์อื่นก่อนนะครับเดี๋ยวไปขายนิดนึงเนาะ วันนี้นะฮะได้ประมาณแปดล้านผมคิดว่าวันนี้นะหากผมเล่นสักแป๊บนึงผมน่าจะถึงสิบล้านนะครับผม อ่าน่าถึงสิบล้านเลยนะครับเดี๋ยวผมอนุญาตเก็บแป๊บนึง ตื้อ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 ขึ้นไป ขึ้นไปเซ่ ชึบชึบอ่าโอเค เก็บมา ผมเห็นบางคนนี่เก็บโคโค่นัทนะแบบลูกแบบ <laughs> ใหญ่เต็มจออ่ะแบบผมมองไม่เห็นตัวเขาเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอให้ตัวนี้โตเนาะ แล้วก็อันนี้นะครับเก็บมาให้หมดเลยนะฮะทั้งสวนนะครับ เราจะมาดูราคากันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับทั้งสวนของเราเนาะตอนแรกนะครับเราได้ประมาณล้านสองเนาะเดี๋ยววันนี้มีสีทองมาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะฮะสำหรับภายในคลิปนี้เนาะโอเค น่าจะไม่ถึงสิบล้านภายในคลิปนี้นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะได้มากพอสมควรนะครับผม โอเคครับ ที่ผมจะบอกก่อนนะครับว่าเล่นแบบสายฟรีเลยนะเออสายฟรีนะครับไม่ได้มีการเติมตังค์จักบาทนะโอเคได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงว่ากี่โล สิบแปดโลนะครับสำหรับตัวเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผิดอันผิดอัน นี่นะฮะโอ้ย เหลืองอลามเหลืองอลามใช้ได้นะครับ นี่นะวิ่ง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 เลยนะครับผมใช้ได้เลยนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูอันอื่นนะอันนี้ห้าสิบโลนะครับโอ้ยใหญ่มากนะฮะจริงๆมันมีใหญ่กว่านี้เนาะที่แบบว่าร้อยกิโลนะครับสำหรับตัวโคโคนัทก็มีนะครับผมซึ่งอันนี้ผมว่า ผมน่าจะไม่ได้แล้วนะครับห้าสิบโลน่าจะใหญ่สุดในวันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาขายกันดูนะครับว่าเราจะได้กี่บาทนะครับไป ได้กี่บาท สามแสนแปดหมื่น นะครับผมซึ่งที่อันนั้นได้เยอะกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าฝนตกด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Roblox นะครับภายในคลิปหน้านะครับใครอยากดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้า